ตลาดปลาซาอุนะครับผม กุ้งงามงามพี่น้อง กุ้งงาม ปลาหมึก
1 5? 1 kg? โอเค
อันนี้โลเท่าไหร่นี่
โอ้ย นี่มันหยาบ No, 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 no.
โล 15 บาท
มันกระดองโล 15 บาท
ตลาดปลาพี่น้อง ตลาดปลาซาอุดี ปลาสดๆ ปลาพี่น้อง อยู่มาก นี่พี่น้อง ผู้บ่าวหนองบัว
أول في 48
ปลาสดๆ ตัวใหญ่
ไปเป็นตัวให้แมวมันบัก
อ๋อ มีตัวใหญ่พี่น้อง ปลา คนก็เต็มเลย เบียดเสียดกันพี่น้อง ต้องง่ายขนาดนี้ไม่ใช่นี่ว่าคือหลาย เอาถาดได้หมด
15 ฮะ
10 10 10 1 กิโล มันบ่มีหม่องแช่ บ่มีตู้เย็นพี่น้อง ซื้อไปหลายก็บ่ได้นะครับ พ่อค้าก็ให้เดี๋ยวนี้ ผู้บ่าวหนองบัวซื้อหัวปลาพี่น้อง
কখন একবার দেখছি।
อ่ะ เก็บครับ หัวปลาเก๋าพี่น้อง หัวปลาเก๋าไปต้ม
ไป ให้เจอ
ปลาแซลมอน ครับ กลับแล้วนะครับผม ได้ปลา บ่มีครัวเฮ็ด จะลักเฮ็ดเอานะครับ กลับแล้วได้ปลาไปหนึ่งนะครับผม ครับผม บรรยากาศตลาดปลานะครับผม ทางพู้นก็สิเป็นร้านขายผักสดนะครับ นี่ผู้คนก็สิหลายเติบนะครับ ตลาดปลาที่ซาอุดีอาระเบียนะครับ ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งนะครับ